สวัสดียามเช้าครับทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็ได้ มาที่โรงเรียนนะครับ ก็ วันนี้วันจันทร์นะครับ ก็ ยังสถานการณ์เหมือนเดิมแล้วก็ต้อง เรียนออนไลน์นะครับผมก็มาเตรียมเรียนออนไลน์ ผมก็ เรียนออนไลน์ที่โรงเรียนนะครับ เขาว่าเขามีห้องบริการเน็ตนะครับ เป็น เน็ตประชารัฐของรัฐบาลนะครับ เขาให้บริการในการใช้อินเทอร์เน็ต ฟรีในการศึกษาอะไรผมก็เลยต้อง มาใช้นะครับ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพราะว่าเขาก็มีให้ใช้ผมก็ได้จะมาใช้บริการในการเรียนออนไลน์นะครับ แต่ก่อนเรียนออนไลน์เราก็ต้องมาเรียนรู้การ ใช้ทักษะชีวิต ผมก็ก่อนจะเตรียม เรียนออนไลน์นั้น ผมก็ได้มาดูแลแปลงผักก่อนนะครับ มีผักอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นกะหล่ำดาวนะครับ มีอยู่3ต้นนะครับ นี่ครับกะหล่ำดาวนะครับ ก็ เพิ่งปลูกได้ไปไม่กี่สัปดาห์ก็เดี๋ยวก็ คงจะเริ่มโตนะครับ ก็ลองดูนะครับ ผมก็ไม่เคยปลูกมาก่อนนะครับ ว่ามัน เป็นยังไงนะครับกะหล่ำดาวนะครับ ผมก็ว่าน่าจะคล้ายๆกะหล่ำดอกนะครับ ผมก็ไม่รู้ก็คอยดูกันไปนะครับ อันนี้นะครับทุกคนก็คงรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ ก็คือกะเพรานั่นเองครับนี่ครับกะเพราเราดูแลไม่ยากนะครับ ก็แค่มันเด็ดดอกเขาบ่อยๆนะครับ เด็ดเขาบ่อยๆให้เขา แตกกอนะครับ มันจะได้แตกกอสวยนะครับ ให้เด็ดดอกบ่อยๆนะครับ นี่ครับกะเพราของเราครับปลูกง่ายครับ ต่อไปก็นี่ครับหน่อไม้ฝรั่งนะครับ นี่ครับผมหน่อไม้ฝรั่งนี่ครับกำลัง จะ ออกหน่อมาใหม่นะครับ นี่ครับผมถ้ากอไหนที่สมบูรณ์แล้วเขาก็จะ ออกหน่อบ่อยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ นี่ครับ แต่ว่ายังไม่ค่อยอวบเราก็ปล่อยให้มันเป็นต้นต่อไปนะครับ นี่ครับผมอันนี้ก็หน่อไม้ฝรั่งนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นมะเขือนะครับมะเขือเปราะนี่ครับ กำลังออกดอกก็คือต้นก่อนๆนะครับ มันเป็นต้นเดิมแต่ว่าที่ตัดกิ่งออกก็เพราะว่ากิ่งนั้นมันโดนพวกเพลี้ยพวกอะไรแทะนะครับ เราก็เลยต้อง ตัดออกแล้วก็ให้เขาแตกยอดใหม่น่าจะเป็นวิธีการแก้ปัญหาได้ที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็หวังว่า จะดีนะครับ นี่ครับผมก็แมลงก็ลดน้อยลงนะครับ ให้เขาออกใหม่จะได้สวยกว่าเดิมนะครับ อันนี้ก็มะเขือเทศนะครับ เป็น ผักที่ผมชอบมากเลยนะครับ ขออภัยนะครับที่พูดผิด มันเป็นเหมือนสำหรับผมนะครับ คิดว่ามันเป็นเหมือนกึ่งผักกึ่งผลไม้นะครับ มันเป็นผักที่กินได้เหมือนผลไม้เลยนะครับ แล้วมันก็เป็นผลไม้ที่ เป็นทั้งผักทั้งผลไม้ผมว่างั้นนะครับ แล้วแต่เขาจะจัดอยู่ในหมวดหมู่ไหนนะครับ แต่ว่าเราก็มาเน้นในการปลูกทานเองดีกว่านะครับ อันนี้ ผมไม่ได้ปลูกเลยครับ เขาขึ้นเองนะครับ แค่ มันเป็นของเหลือจากเศษอาหารหรืออะไรแล้วก็ได้มาเทไว้ตรงนี้นะครับ ต้นเขาก็เลยงอกแล้วเราก็ นะครับทำค้างให้เขาเลื้อยแล้วก็ดูแลต่อไปนะครับ ก็ดีนะครับ ได้กินอยู่นะครับ แต่ถ้าผมปลูกที่บ้านนี้เนาะมันไม่ติดลูกเลยครับ แต่ว่าปลูกที่โรงเรียนนี่มันติดลูก เพราะว่ามันมีแมลงคอยมาผสมเกสรให้นะครับ ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ปลูกเองได้ทานเองด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นกวางตุ้งนะครับ นี่ครับผมกวางตุ้ง ใบเขียวเลยนะครับ แต่ว่า มันจะหนาไปหน่อยเราก็ต้องถอนต้นที่มัน เยอะๆออกนะครับ เพื่อให้ต้นเขาได้โตนะครับ ถ้ามันหนาเกินไปมันก็จะแย่งสารอาหารกันนะครับ มันก็จะ ไม่โตนะครับ แต่ว่าเราก็ค่อย ถอนต่อไปนะครับ ค่อยดูแลรักษาต่อไปนะครับ นี่ครับผมพามาชมนะครับ อันนี้เป็นผักบุ้งจีนนะครับ ก็ ถือว่าถามว่าสวยไหมมันก็ไม่ได้สวยอะไรนะครับ เพราะว่ามันโดนแมลงแทะเราไม่ได้ ฉีดยาไม่ได้อะไรมันนะครับ แต่ว่าก็ น่าจะได้ทานอยู่นะครับ ถ้าใบไหนไม่ดีเราก็ค่อยเด็ดออกนะครับ ก็กินแต่ต้นใบดีๆใบดีๆนะครับ ชีวภาพก็อย่างนี้แหละครับ เราอย่าไป ซีเรียสมากกับแมลงอะไร มันก็ต้องมีศัตรูพืชเป็นวัฏจักรของธรรมชาติเป็นปกตินะครับ แล้วข้างๆนี้ครับ ผมผักชีครับ เป็นผักที่ ผมก็ดีใจนะครับที่ปลูกงอกนะครับ นี่ครับผักชีครับ ส่วนใหญ่ผักชีนี่มันจะ ปลูกดีนะครับ ในช่วงฤดูหนาวนะครับ นี่ครับผมปลูกงอกด้วยผมก็ดีใจมากเลยครับ ก็ขอให้เขาอย่า รากเน่าตายก็พอนะครับ เพราะว่าผักชีนี้ค่อนข้างจะ ที่เป็นโรคง่ายโรครากเน่านะครับ เป็นง่ายนะครับ นี่ครับผมดีใจมากครับที่ปลูกผักชีงอกนะครับ อันนี้ก็เป็นมะเขือพวงนะครับ นี่ครับเริ่มติดลูกแล้วครับ นี่ออกดอกแล้วครับ ต้นใหญ่สมบูรณ์นะครับ ใบสวยไม่ค่อยมีแมลงรบกวนเลยครับ ต้นนี้นี่ครับมะเขือพวงครับผม สวยอยู่นะครับ แล้วก็เอาไปตำน้ำพริกอะไรหรือว่าน้ำพริกกะปิอะไรก็ค่อยว่ากันไปนะครับ นี่ก็เป็นต้นพริกนะครับ พริกบ้านๆเรานะครับ ไม่ใช่พริกชี้ฟ้านะครับ ก็ปลูกไป หลายสิบต้นอยู่นะครับ ก็คอยดูแลไปนะครับ เพราะพริกนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ดูแลรักษายากนะครับ เพราะว่ามันมีแมลงมารบกวน แต่ถ้าใครปลูกดีดูแลดี ดินมีแร่ธาตุดีมันก็สวยนะครับ นี่ครับผมคอยดูแลต่อไปนะครับ อันนี้เป็นต้นแมงลักนะครับ เยอะอยู่นะครับ ก็เริ่มโตแล้วนะครับ เราก็ค่อย ขุดหรือว่าเอาไปปลูกในกระถางหรือว่าแยกเป็นต้นเอาไปปลูก เป็นต้นๆนะครับ เขาจะได้แตกกิ่งขยายนี่ครับ แมงลักนะครับ ไว้ใส่ขนมจีนหรือทำอะไรกินได้มากมายเลยครับ แมงลักหอมนะครับ และนี่ก็อย่างสุดท้ายก็คือโหระพานั่นเองครับ ที่ เรานั้นชอบใส่ในก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่ครับโหระพาครับ ก็ คล้ายกับแมงลักนะครับ เราก็ค่อย แยกต้นเขาไปปลูกลงกระถางหรือว่าไปปลูกลงดินในที่อื่นนะครับ นี่ครับผม วันนี้ก็พามาชมนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือข้าวโพดนะครับ นี่ครับผมเป็นคนชอบข้าวโพดนะครับ เราก็ต้อง ลองผิดลองถูก เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องไป เน้นในเรื่องของสารเคมีมากนะครับ เรียนรู้ต่อไปนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ